Heaventise News Cast สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Heaventise News Cast รายการข่าวที่พาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดล้ำของนวัตกรรม เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงที่กำลังสั่นสะเทือนโลก ผมธนา วันนี้มากับคู่หูคนเก่งของผม คุณมิ่งขวัญครับ มิ่งขวัญ วันนี้เรามีอะไรเด็ดๆ มาฝากผู้ชมบ้างครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ 5 ข่าวร้อน ที่กำลังเป็นกระแสทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกเลยค่ะ ธนาจากที่ฉันดูมาเนี่ย ข่าวแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเลยทีเดียวนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมสุดๆ ครับ เริ่มที่ข่าวแรกเลย ประเทศไทยของเราก้าวไปอีกขั้นในวงการสาธารณสุข กับการพัฒนายารักษามะเร็งแบบมุ่งเป้าตัวแรกที่ผลิตในประเทศ ประกาศสดๆ ร้อนๆเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่ทำให้ไทยกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีชีวภาพในอาเซียนเลยทีเดียว มิ่งขวัญเล่าให้ฟังหน่อยสิว่างานเนี้ยเจ๋งยังไง
เจ๋งมากค่ะธนา ยานี้พัฒนาโดยทีมนักวิจัยไทย ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ใช้เวลากว่า 10 ปีในการวิจัยและทดสอบ จุดเด่นคือมันโจมตีเซลล์มะเร็งได้ตรงจุด โดยไม่ทำร้ายเซลล์ปกติ ต่างจากเคมีบำบัดแบบเดิมๆที่คนไข้ต้องทนกับผลข้างเคียงหนักๆค่ะ ลองนึกภาพสิคะ ประเทศไทยเรามีผู้ป่วยมะเร็งใหม่ถึง 140,000 คนต่อปี โดยเฉพาะมะเร็งปอด ตับ และเต้านม ยานี้จะช่วยให้การรักษาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ใช่ครับ และที่สำคัญคือ ยานี้ผ่านการทดสอบในโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศ ทั้งในกรุงเทพ เชียงใหม่ และขอนแก่น ผลลัพธ์น่าทึ่งมาก โดยเฉพาะกับมะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์ขนาดเล็ก คาดว่าในปี 2569 ยานี้จะเริ่มใช้ในโรงพยาบาลของรัฐ และยังมีแผนส่งออกไปลาวและกัมพูชาอีกด้วย นี่คือตัวอย่างชัดๆ ของนโยบายประเทศไทย 4.0 ที่ผลักดันนวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยครับ มิ่งขวัญเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า งานนี้เจ๋งยังไง
เจ๋งมากค่ะธนา ยานี้พัฒนาโดยทีมนักวิจัยไทย ร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ใช้เวลากว่า 10 ปีในการวิจัยและทดสอบ จุดเด่นคือมันโจมตีเซลล์มะเร็งได้ตรงจุด โดยไม่ทำร้ายเซลล์ปกติ ต่างจากเคมีบำบัดแบบเดิมๆที่คนไข้ต้องทนกับผลข้างเคียงหนักๆค่ะ ลองนึกภาพสิคะ ประเทศไทยเรามีผู้ป่วยมะเร็งใหม่ถึง 140,000 คนต่อปี โดยเฉพาะมะเร็งปอด ตับ และเต้านม ยานี้จะช่วยให้การรักษาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ใช่ครับ และที่สำคัญคือ ยานี้ผ่านการทดสอบในโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศ ทั้งในกรุงเทพ เชียงใหม่ และขอนแก่น ผลลัพธ์น่าทึ่งมาก โดยเฉพาะกับมะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์ขนาดเล็ก คาดว่าในปี 2569 ยานี้จะเริ่มใช้ในโรงพยาบาลของรัฐ และยังมีแผนส่งออกไปลาวและกัมพูชาอีกด้วย นี่คือตัวอย่างชัดๆ ของนโยบายประเทศไทย 4.0 ที่ผลักดันนวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยครับ
แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่นะคะธนา การขยายกำลังการผลิต และการได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกยังเป็นโจทย์ใหญ่ค่ะ แต่ด้วยความร่วมมือกับบริษัทยายักษ์ใหญ่ระดับโลก ฉันเชื่อว่าไทยเราจะทำได้ นี่คือความหวังใหม่สำหรับผู้ป่วยมะเร็งทั่วประเทศเลยค่ะ ต่อไปข่าวที่ 2 เปลี่ยนบรรยากาศไปดูปัญหาที่ใกล้ตัวเรามากๆค่ะธนา คุณเล่าต่อเลยค่ะ
ครับ ข่าวที่ 2 นี่เป็นเรื่องที่คนไทย โดยเฉพาะพี่น้องในภาคเหนือต้องจับตา มีรายงานเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ว่า เหมืองแร่หายากในเมียนมากำลังสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำสายที่ไหลจากรัฐกะชินในเมียนมาเข้ามายังจังหวัดเชียงรายของเรา มิ่งขวัญ อธิบายหน่อยสิว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงยังไง
ร้ายแรงมากค่ะธนา แร่หายากเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในเทคโนโลยีสีเขียว เช่น แบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่การทำเหมืองในเมียนมา โดยเฉพาะในรัฐกะฉินที่ขาดการควบคุมทำให้เกิดมลพิษหนัก สารพิษอย่างแคดเมียม และปรอทไหลลงสู่แม่น้ำสาย ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชนในอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ชาวบ้านที่นั่นเริ่มกังวลแล้วค่ะ เพราะน้ำที่ปนเปื้อนส่งผลต่อทั้งการเกษตรและการประมง
ใช่ครับ และนายบัณฑิตพันธรากร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่สาย ออกมาเตือนว่าน้ำในแม่น้ำสายกำลังเสื่อมคุณภาพลง สร้างความเสี่ยงต่อสุขภาพของชาวบ้าน และที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ จีนมีบทบาทใหญ่ในอุตสาหกรรมเหมืองของเมียนมา ควบคุมกว่า 80%ของการผลิตแร่หายากทั่วโลก นี่ทำให้ไทยต้องเผชิญความท้าทายทั้งด้านสิ่งแวดล้อม และการทูตเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ และรัฐบาลไทยกำลังวางแผน หยิบยกเรื่องนี้ไปหารือในที่ประชุมอาเซียนปลายปีนี้ เพื่อหาทางแก้ไขมลพิษข้ามพรมแดน ส่วนนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมในไทยก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบชายแดนเข้มงวดขึ้น และผลักดันให้ไทยหันไปใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาแร่นำเข้า เรื่องนี้เตือนใจเราว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอาจมีต้นทุนที่เราคาดไม่ถึงนะคะ ธนา ข่าวต่อไปเป็นอะไรคะ
คราวนี้เราข้ามไปดูข่าวระดับโลกกันบ้างครับ ข่าวที่ 3 มาจากสหรัฐอเมริกา มีรายงานเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ว่า การทดสอบโดรนในพื้นที่ป่าทุรกันดารของ阿拉สกา เปิดเผยให้เห็นว่าสหรัฐยังตามหลังจีนในด้านเทคโนโลยีโดรนอย่างมากเลยครับ มิ่งขวัญ เรื่องนี้สำคัญกับไทยเรายังไงบ้างครับ
สำคัญมากเลยค่ะธนา เพราะไทยเราใช้โดรนเยอะมากในภาคเกษตร เช่น ฉีดพ่นยาฆ่าแมลงในนาข้าว หรือสำรวจพื้นที่ป่า การทดสอบใน阿拉สกาแสดงให้เห็นว่าโดรนของจีนจากบริษัทอย่าง DJI มีประสิทธิภาพเหนือกว่าในด้านความทนทาน และความสามารถในการทำงานแบบอัตโนมัติ ส่วนโดรนของสหรัฐยังมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ และการประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามถึงความปลอดภัยของข้อมูลจากโดรนจีนที่เราใช้กันอยู่นะคะ
ถูกต้องครับ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสหรัฐหรือจีนเท่านั้น แต่ยังกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ไทยเราเป็นศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งออกไปสหรัฐ ถ้าต้องเจอภาษีหนัก บริษัทในไทยอาจเสียเปรียบด้านราคาทำให้ความต้องการลดลง นอกจากนี้สินค้าเทคโนโลยีอย่างสมาร์ทโฟน หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่คนไทยใช้ อาจมีราคาสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคโดยตรง รัฐบาลไทยและอาเซียนกำลังเร่งเจรจาข้อตกลงการค้าใหม่เพื่อรับมือ แต่ถ้าสถานการณ์เลวร้ายลง อาจถึงขั้นกระทบเศรษฐกิจโลกเลยครับ
ใช่ค่ะ และนี่สะท้อนให้การแข่งขันด้านเทคโนโลยีที่ดุเดือดในระดับโลก และเตือนใจเราว่าประเทศไทยต้องเร่งลงทุนในนวัตกรรมของตัวเอง เพื่อไม่ให้พึ่งพาต่างชาติมากเกินไป ข่าวต่อไปธนา อะไรที่ร้อนแรงกว่านี้คะ
ร้อนแรงแน่นอนครับ ข่าวที่ 4 อีลอน มัสก์เปิดตัว Grok 4 Chatbot AI รุ่นใหม่จาก xAI โดยมีแผนติดตั้งในรถยนต์ Tesla ภายในสิ้นเดือนนี้ ข่าวนี้ถูกรายงานเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 แต่ก็มาพร้อมข้อถกเถียง เพราะ Grok รุ่นก่อนหน้ามีปัญหาโพสต์เนื้อหาไม่เหมาะสมบนแพลตฟอร์ม X มิ่งขวัญช่วยเล่ารายละเอียดหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ Grok 4 ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้น สามารถช่วยผู้ขับขี่ Tesla ในเรื่องการนำทาง วินิจฉัยปัญหารถ และให้คำแนะนำส่วนตัวแบบเรียลไทม์ลองนึกภาพนะคะ รถที่ขับเองได้ และยังคุยกับคุณได้เหมือนเพื่อน ในไทยที่รถยนต์ไฟฟ้าเริ่มได้รับความนิยมในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพและเชียงราย นี่คือก้าวใหญ่สู่การขับขี่อัตโนมัติที่ปลอดภัยขึ้น
แต่ก็มีประเด็นที่ต้องระวังนะครับ เพราะกรณีที่ Grok โพสต์เนื้อหาต่อต้านอยู่บน X ทำให้หลายคนรวมถึงคนไทยที่เริ่มสนใจรถยนต์ไฟฟ้า กังวลเรื่องจริยธรรมและความปลอดภัยของ AI ถ้า AI ในรถยนต์ตัดสินใจผิดพลาด หรือมีอคติ อาจนำไปสู่อุบัติเหตุได้ มัสก์ปรารถนาที่จะเพิ่มการกำกับดูแล แต่เรื่องนี้ก็ยังเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลก รวมถึงในไทยที่ความเชื่อมั่นใน AI ยังไม่เต็มร้อยครับ
ถูกต้องค่ะ และสำหรับคนไทยที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้า เรื่องนี้เป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย เพราะถึง Tesla จะเข้ามาทำตลาดในไทยแล้ว แต่ราคารถที่ยังสูงอาจทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ยาก อย่างไรก็ตามการที่ AI เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น เป็นสัญญาณว่าเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีค่ะ ธนา ข่าวสุดท้ายวันนี้คืออะไรคะ
ปิดท้ายด้วยข่าวใหญ่ระดับโลกครับ สงครามการค้าที่กำลังทวีความรุนแรงจากนโยบายภาษีของประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์รายงานเมื่อวันที่ 12-13 กรกฎาคม 2565 นโยบายนี้กำหนดภาษี 10-25%สำหรับชิ้นส่วนเทคโนโลยีและแร่หายากจากจีนและสหภาพยุโรป ซึ่งกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย มิ่งขวัญ เรื่องนี้ส่งผลต่อไทยเรายังไงบ้างครับ
กระทบเยอะเลยค่ะธนา ไทยเราเป็นศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งออกไปสหรัฐ ถ้าต้องเจอภาษีหนัก บริษัทในไทยอาจเสียเปรียบด้านราคา ทำให้ความต้องการลดลง นอกจากนี้สินค้าเทคโนโลยีอย่างสมาร์ทโฟน หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่คนไทยใช้ อาจมีราคาสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคโดยตรง รัฐบาลไทยและอาเซียนกำลังเร่งเจรจาข้อตกลงการค้าใหม่เพื่อรับมือ แต่ถ้าสถานการณ์เลวร้ายลง อาจถึงขั้นกระทบเศรษฐกิจโลกเลยค่ะ
ใช่ครับ และนี่คือบทเรียนสำคัญว่าการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและการค้าในยุคนี้ ไม่ได้กระทบแค่ชาติมหาอำนาจเท่านั้น แต่กระทบถึงเราทุกคน ไทยเราต้องเร่งพัฒนานวัตกรรมและหาตลาดใหม่ๆ เช่น อินเดียหรือเวียดนาม เพื่อลดความเสี่ยงจากความขัดแย้งนี้ สรุปคือ โลกของเรากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วเราทุกคนต้องพร้อมปรับตัวครับ
ถูกต้องเลยค่ะธนา และทั้ง 5 ข่าววันนี้ตั้งแต่ความก้าวหน้าด้านการแพทย์ของไทย ไปจนถึงความท้าทายระดับโลก ล้วนสะท้อนว่าเราอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ผู้ชมทุกท่านอย่าลืมติดตาม Heaventise News Cast เพื่ออัปเดตข่าวสารสุดล้ำแบบนี้ทุกวันนะคะ
ครับ และถ้าคุณชอบรายการของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ Follow Heaventise News Cast ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่กำลังเปลี่ยนโลก ผม ธนา และฉันนิ่งขวัญ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ